เสียงใครมาคุยหน้าบ้านฉันเนี่ย
เธอเป็นใครหรอ ทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ เธอเพื่อนๆของเธอหายไปไหนหมดอ่ะ ฉันไม่มีเพื่อนหรอก ฉันอยู่คนเดียว แต่ฉันเหงา ฉันอยากมีเพื่อน เธออยู่เป็นเพื่อนฉันได้ไหม ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ แล้วเราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ
ที่เธอมายืนเล่นอะไรคนเดียวตรงนี้เนี่ย นี่เธอคุยกับใครอ่ะ ไปกลับบ้านเลยไป อ้าววิ่งหนีไปซะละ ไอเราก็อุตส่าห์เป็นห่วง
ไม่เจอกันนานเลยนะ เป็นไงบ้างเนี่ย
มันก็ดีอ่ะ แล้วพึ่งอ่ะ เป็นไงบ้าง อยู่บ้านสบายเลยดิ
อืม ก็ดี เอาน้องเขาเป็นไรอ่ะ น้องเป็นไรร้องไห้ทำไม
เมื่อกี้หนูโดนครูดุมาค่ะ
ต้องเป็นครูแน่เลยอ่ะ แล้วครูเขาดุอะไรมาหรอ
ครูเห็นว่าหนูยืนคุยกับเพื่อนข้างถนนเลยไล่ให้หนูกลับบ้านค่ะ
ครูเขาคงเป็นห่วงแหละ เขาไม่ได้ดุแบบนั้นหรอก
แต่ว่าครูดุมากเลย
อันนี้เช็ดน้ำตาซะนะร้องไห้เยอะเดี๋ยวไม่สวยนะ
ขอบคุณนะคะพี่ งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะ
โอ้ยอะไรเข้าตาฉันเนี่ยโอ้ย อะไรเข้าตาฉันเนี่ย
ครูเขาเป็นไรอ่ะ
เหมือนครูเขาเจ็บตา เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ครูเป็นไรเปล่าคะ
โอ้ยพวกเธอมาพอดีเลยช่วยดูตาให้ฉันหน่อยสิอะไรเข้าตาฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนครูครับ ผมดูให้ พึ่งยืมผ้าเช็ดหน้าหน่อยดิ
โอ้ยออกสักทีเคืองตาอยู่ตั้งนาน นี่เธอไปยืนใส่หน้ากากอะไรบ้านฉันอ่ะ ติงต้องจริงๆเลย
ครูเขาคุยกับใครวะอาร์ต
ไม่รู้อ่ะ
ครูคุยกับใครอ่ะ
ก็นั่นไงยืนใส่หน้ากากหัวเหลืองอยู่หลังพวกเธอเนี่ย
ไม่เห็นจะมีเลยครู
นี่ พวกเธอรวมหัวจะมาแกล้งฉันอีกแล้วใช่ไหม
เปล่านะครับเนี่ยพวกเราก็มากันแค่สองคนเอง
เนี่ย ยังจะมาทำเป็นไขสืออีก เนี่ยมันยืนอยู่นี่เนี่ย อากาศก็ร้อนจะตายอยู่แล้วมาใส่หน้ากากอะไรตอนนี้เนี่ยถอดออกเลยนะ
ผู้ใหญ่ใจร้าย
เฮ้ย ทำไมครูกลายเป็นตุ๊กตาได้อะ
นี่เธอทำอย่างนี้ทำไม
น้องคนนั้นนี่ น้องคุยกับใครเหรอ
หนูคุยกับโยโย่ค่ะ เธอทำให้ครูกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้หรอกครูใจร้ายทำแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ดี จริงสิเอาเธอขึ้นฉันเลยละกัน
แล้วสรุปโยโย่มันคืออะไรล่ะครับน้อง
พี่หนีก่อนเร็ว
แล้วนี่สรุปมันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมอยู่ๆครูกลายเป็นตุ๊กตาไปได้อ่ะ
โยโย่เป็นคนทำเขาไม่ชอบผู้ใหญ่ เขาบอกว่าผู้ใหญ่ใจร้ายมีแค่เด็กเท่านั้นที่เห็น
แล้วทำไมครูเขาเหมือนเห็นตัวนั้นเลยอะ
จริงด้วย หลังจากที่ครูใช้ผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนน้ำตาน้องอ่ะ ครูก็เหมือนเห็นในตัวนั้นเลยอ่ะ เขานึกออกแล้วว่าจะทำยังไงถึงจะเห็นในโยโย่ จริงๆแล้วอ่ะพวกฉันคือผู้ใหญ่ใจร้าย
พวกฉันน่ะจะจับเด็กไปกินตับไตไส้พุงจะเอาไปทำเป็นต้มยำ <laughs> แฮ่
หวังว่าเราจะเห็นมันนะ
เฮ้ยนั่นไงพึ่ง
เฮ้ย ไปเร็ว แล้วทีนี้เราจะทำไงให้ครูกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ
นั่นดิขืนให้เราออกไปขอร้องมันนะ มันได้เสกเราเป็นตุ๊กตาอีกแน่มันยิ่งไม่ชอบผู้ใหญ่ด้วย
เออรู้แล้วจำตัวนาโป้ที่ชอบกินเหรียญได้ปะ
ขนมนี้มันอร่อยจังเลย
อยากกินจัง
ฮัลโหลว่าไงพึ่ง ฮะ
เนื้อโป้อยู่ไหนเนี่ย วางล่อไว้ก่อนละกัน เฮ้ยมันมาแล้ว
เป็นไงบ้างพึ่งเนื้อโป้มายัง
มาแล้วอยู่นั่นไง
เฮ้ยมันหยิบเหรียญแล้ว
เนื้อโป้มันจะกินเหรียญแกแล้ว
เฮ้ยเนื้อโป้มันกินโยโย่ไปแล้ว
เฮ้ย งั้นไปดูครูกันดีกว่าเร็ว
ครู นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
เข้าบ้านก่อนดีกว่าครูเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง